โอเคครับท่านผู้ชมผมก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณไปที่น้ำ แมปน้ำเดี๋ยวกูกดรัวเกินไป ได้ปะ อย่าบอกนะบัก สักครู่ โอเคครับถ้าคุณเข้ามาในน้ำ นะ คุณก็จะเจอกับน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าคุณหยิบ คนนี้ขึ้นมาแล้วเอาลงไปล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับ เห็นไหมครับ เรากำลังตำส้มตำอยู่นะ นี่ครับ เฮ้ย โอเคนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ตำส้มตำก่อนนะ ไม่งั้น นี่ครับได้มาแล้วนะ แล้วก็ขึ้นมานะ แล้วก็ปลุกเสกนะ หัวหนึ่ง อันไหนจำไม่ได้ โอเคนี่ เอ้า อ๋อ นี่นะมันก็จะฟื้นไม่ได้ต่อไป ต้องลงเฮ้ย มันกลับมานี่ นี่นะครับเราก็จะได้แล้วอู้เหยียดแม่ดุงเม็ด ขออภัยนะเมื่อกี้ ผมตกใจ นี่อยู่ดีๆแม่งก็ดีดนะครับนี่ ยังไม่ตายนะ ผมจะควายแค่ไหนนะไม่ตายร่างกายจะอ่อนปวกเปียกแค่ไหน นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย